สวัสดีครับจากร้าน โอซี มิวสิค นะครับเดี๋ยวเรามาดู Peavey รุ่นนี้กันหน่อย นะครับ Raptor Custom หัวสวยงาม นะครับเรามาวิจัยกันนิดนึง Fingerboard Rosewood นะครับ ดูงานแล้วโอเค นะครับ fret อาจจะเล็กสักหน่อยสำหรับผมนะส่วนตัวนะครับ fret ผมไม่ค่อยชอบ fret เล็กแต่ว่างาน fret ดูแล้วจับจากด้านข้าง จับดูโอเคถือว่างาน fret ใช้ได้แต่ติดที่ fret เล็ก ย่องข้างหลังทำเป็นสไตล์วินเทจนะครับ เป็นเหล็กพับ ครับถือว่าเกรดเหล็กจากที่ดูก็ค่อนข้างใช้ได้ ปิกอัพเป็น single coil 3ตัว นะครับ1 volume 1โทน สวิตช์5ทาง ความแข็งของสวิตช์ก็ โอเคไม่ต้องเปิดดูด้านในก็รู้ว่าน่าจะเป็นสวิตช์จีนปกติ ครับประมาณนี้ด้านหลังคอ ลูกบิด ธรรมดานะครับลูกบิดไม่ได้ล็อกสายอะไร แผ่นนี้ผมไม่รู้ว่าเขาให้มาเพื่ออะไรอ๋อมันติดอยู่กับไม้เลยนะครับ นี่ติดอยู่กับไม้เลยเป็นแผ่นพลาสติกฝังไปในไม้ ดีไซน์เก๋ๆมั้ง ยังไม่รู้ถึงประโยชน์แต่ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรมาก ครับ made in China คอ ไม้คอก็เป็นเมเปิล ตัวนี้ไม้คอใช้ได้อยู่นะครับ fret หลังหย่องปกตินะครับคล้ายๆ Strat ทั่วไป เดี๋ยวผมขอ set up แล้วเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน ครับมาดู Peavey ตัวนี้กันนะครับเป็นค้างอยู่ set up เสร็จเรียบร้อยอันนี้ผม set up แค่ radius นะครับแล้วก็ intonation ส่วนเรื่อง fret นี่ผมยังไม่ยุ่งเพราะว่าจากที่ดูแล้วไม่น่าจะติด เดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อนเดี๋ยวถ้าติดก็ ค่อยว่ากัน โอเคไม่ติดนะครับ โอเค fret ไม่ติดนะครับ ความสูงผมตั้งไว้แค่1 มิล นะครับกีตาร์ผมจะอยู่ประมาณ1มิลถึง 1.5 นะครับแถวๆนั้นแต่ว่าความสูงจะไม่แน่นอนมันอยู่ที่ fret ด้วยอย่างตัวนี้ fret เล็กผมก็เลยตั้งให้มันต่ำนิดนึงนะครับจะได้เล่นง่ายขึ้น ตู้ตั้งแฟลตเหมือนเดิมนะครับ แต่รอบนี้ไม่มีเอฟเฟกต์แล้วเอฟเฟกต์ขายกินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียง clean จากแก๊กผสม ลองแก๊กบนดู ผมว่ากีตาร์นี้มีเสียงค่อนข้างใหญ่นะ แล้วก็เนื้อเสียงของปิกอัพไม่กรอบเพราะว่าปิกอัพเนี่ยผมยังไม่ได้ตั้งด้วยซ้ำ เนื้อเสียงเนี่ยถือว่าไม่กรอบเลยนะครับปิกอัพปกติปิกอัพจีนส่วนใหญ่เนี่ยที่เห็นเนี่ย เวลาเราเล่นเนี่ยเสียงมันจะค่อนข้างกรอบๆดังใน single coil นะครับจะเป็นเยอะมากเลยดังกรอบๆดังแบบผมก็อธิบายไม่ถูกอ่ะเสียงมันจะฟังแล้วกรอบๆอ่ะมันจะดูไม่เหนียวดูไม่อะไรนะครับเดี๋ยวลองดูภาคเสียงแตกกันใช้ได้อยู่ป่ะออกใช้ได้อยู่ นะ หลายตัว single coil เนี่ยมันจะฟังดูปอก ลองถ้าเราลองเล่นเสียงแตกมันจะดูแบบไม่แน่นนะฮะ เนี่ย แต่ตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลย Peavey เนี่ยผมลองอยู่หลายตัวนะผมถือว่าเรื่องปิกอัพนี่โอเคนะ เนี่ยจากตู้ล้วนๆนะครับไม่มีอะไรผสม ครับ จีหน่อย ลดหน่อย เนี่ยถ้าเสียงมาอย่างเงี้ยต้นเสียงมาอย่างเงี้ยมันจะโมง่ายแล้วเนี่ยเปลี่ยน capa อีกนิดถ้าเกิดใครไม่ชอบ capa นี้ก็เริ่มเสริม capa ใหม่เข้าไปหน่อยก็เสียงก็จะดีขึ้นกว่านี้อีกนะครับ เพราะว่ามวลต้นเสียงมันได้แล้ว การ set up กลางที่ผมตั้งไว้หมดแฟลตหมดคือตั้งกลางหมดเนี่ยมันจะมีประโยชน์ตรงนี้แหละครับ พอเราดีดเสียงอย่างเงี้ย สมมุติว่าแหลมมันน้อยเนี่ยเราก็สามารถเราก็รู้แล้วว่ากีตาร์เราเนี่ย เราอัดที่หน้าตู้เพิ่มแหลมได้เลย กลับมาที่เบสถ้าอะไรเงี้ยเบสมันรู้สึกว่าเยอะไปแล้วก็ลดที่เบสนิดนึง กลางเยอะไปหน่อยเราลดที่กลาง นะมันจะง่ายด้วยครับในการปรับในการ หาเสียงกีตาร์ของตัวเองนะครับ ราคายังไม่รู้เลยเดี๋ยวค่อยไปดูฮะอันนี้เพิ่งมาถึงวันนี้นะครับเลยเอาทำคลิปให้ดูก่อนคร่าวๆนะครับกับ เจ้า Peavey Raptor ตัวนี้นะ Custom ข้อเสียอย่างเดียวที่ผมเห็นและไม่ชอบก็คือ fret แค่นั้นเอง fret เล็กนะครับ fret ก็ทำมาไม่เล็กหรอก fret ปกติกีตาร์ทั่วไปเนี่ยแหละแต่ผมเป็นคนชอบกีตาร์ fret ใหญ่ อย่างอื่นสีสันสวยงามปิกอัพโอเค นะครับเรื่องหย่องเรื่อง touching ปรับลงมาได้ถึง1มิลนะครับไม่มีปัญหาการ buzz การอะไรเลยเรื่อง fret ถือว่าทำงานมาดี อีกเรื่องหนึ่งก็คือ radius ตัวนี้จะเป็น radius ค่อนข้างแบนนะครับ radius 16 ปกติกีตาร์ถ้าทรงพวกนี้จะเป็น radius ประมาณ 9.5 10 หรือ 12 แต่ตัวนี้ radius ประมาณ 16 สายปั่นสายล็อกขาล็อกน่าจะชอบ เพราะมันจะไป radius เหมือนพวก Ibanez พวกอะไรพวกนี้ครับจะค่อนข้างแบนอยู่ คอไม่ใหญ่มากนะครับ หน้าน่าจะกว้าง 43 มิล อ่ะโอเคฝากไว้แล้วกันกับ Peavey Raptor Custom Shop นะครับสนใจมาลอง sound ได้ที่ โอซี มิวสิค นะครับผม ขอบคุณครับ